ขอเจริญพรญาติโยม
ก็ล็อก ถึงเวลาเรียกพวกเรา
สาธุชน
อาหารเย็นที่บ้านแล้ว
คนใจงามน้ำใจดี ของหลวงเตี่ยนะ
เข้ามาเลย
วันนี้เราก็ได้
เอาละ
ทำวัดสวดมนต์
เลย นั่นแหละแทงโก้
กับหลวงเตี่ยประมาณ
และสตรอเบอรี่สดอร่อยจะทำให้พวกลิงอยากกิน
ตั้งแต่ตีสี่
เลยค่ะ
จนป่านนี้นะ
ฝันดีนะ ฝันดีนะ
วันนี้กิจกรรมที่วัดน้ำตกเราก็มีการบวช พระ
แซมมี่แทงโก้
ประมาณสิบรูป
กลับเข้าบ้านปลอดภัยแล้วเบคกับฉันก็ออก
เณรก็ประมาณ
เตรียมของสำหรับวันพรุ่งนี้
เกือบสิบ
ซึ่ง
รูปเหมือนกัน
ฤดูร้อนจะกลับบ้านไปเจอลูกสาวสองคนค่ะมันเป็น
นะ วันนี้นะ
จำและเปิดหูเปิดตาของฉัน
ก็ใครอยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนา
ร่วมกับเรา มันทำให้เราบันเทิง
กับการบวช
ว่าฉันจะดูลิงตัว
กับการประพฤติพรหมจรรย์
เดิมไหมและไม่รู้ว่ามีคนจำนวนไม่มากที่เคยรู้จักที่นี่
นะ ก็ มาได้ในช่วง
ว่าความเป็นเส้นทางที่ยาว
วันนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่
จะได้อยู่
คงจะเป็น ก่อนเพลหรือหลังเพล นี่ นะ ไม่ได้ สืบถามดูว่า ถ้าก่อนเพลก็ดีแบบหนึ่ง ถ้าหลังเพลก็ร้อน นะร้อน คำว่าการประพฤติพรหมจรรย์การถือบวชนี่ ท่านว่าประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ ด้วยเหตุแปดประการ คนไม่สามารถที่จะบวชได้นะ ได้มีเหตุแปดประการ คือไปเกิดในนรกอบายภูมิ นะ ก็ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ ยกเว้นมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียว นะ ที่จะสามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ อย่างอื่นไปไม่ได้มาไม่ได้ทำไม่ได้ ไปเกิดในนรกเนี่ยนะ ก็จะถูก หมกไหม นะ โดนไฟนรกมันเผา เหมือนกับที่ ดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยมี อำเภอทางพิษณุโลกเนี่ยเกิดไฟ ดินเนี่ย ดินเนี่ยมันเป็น เหมือนกับจุดไฟได้ดินเนี่ยจุดไฟได้ นะ เอาไม้จิ้มปุ๊บเข้าไปเนี่ย เป็นไฟเลยนะ แล้วกระดาษไปวางเป็นไฟเลยนะดินเนี่ยพื้นดินเนี่ยนะ ประมาณสัก บริเวณกว้างที่แรกก็สักนิดเดียวเดี๋ยวนี้ประมาณสักกิโลหนึ่งความกว้างของดินที่ร้อนแบบนี้นะ แล้วก็มี หมาตกลงไปตาย นะ แล้วก็ คนไปเดินบริเวณนั้นนะเท้าพองหมด นะ ดินในร้อนปะนั้น มาสันนิษฐานดูไม่ใช่ ไฟนรกมันโผล่ขึ้นมา รับเอามนุษย์นะ กลัวเหลือเกินไฟนรกมันร้อนปะนั้นนะ และแผ่นดินก็ร้อน นะตอนกลางวันเนี่ยร้อนเหลือเกิน นะ อบายภูมิ คนที่ไปตกในอบายภูมิก็ไม่สามารถที่จะมาประพฤติพรหมจรรย์ได้ ไม่สามารถที่จะบวชได้ นะ แล้วคนที่สองท่านบอกว่า เกิดในกำเนิดเดรัจฉาน นะ เดรัจฉานเนี่ยเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นงัวเป็นควาย เป็นนกเป็นหนูเหล่านี้นะ แล้วจะไปบวชได้ยังไงถือบวชไม่ได้ นะ เป็นช้างเป็นม้า เป็นสัตว์ ทางแอฟริกานะ เป็นกอลินลินล่าเป็นม้าลายเป็นอีลาฟเป็นสิงโตเป็นเสือเนี่ยนะ เนี่ยสัตว์เดรัจฉานคือเจริญทางขวาง เป็นโคไปเนี่ย นะ ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ นี่นะ ไปเกิดในเปตวิสัย นี่ก็ไม่สามารถที่จะ มาประพฤติพรหมจรรย์ได้ เปรตเนี่ยนะ คือเป็น ผีประเภทหนึ่ง นะ ตัว บางทีก็ผอมนะ เที่ยวกินแต่อาจมของคนอื่น กินอุจจาระปัสสาวะ กินพวก ของที่ เน่าเหม็นเป็นอาหาร เปรตประเภทนี้นะ เปรตวิสัยนะ <coughs> แล้วก็ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะ ผีเปรตนะผีเปรต ใครไม่เคยเห็นก็ น้ำตกก็มีหลายตัวนะแล้วดุด้วยนะเฮี้ยนนะ ดู ก็อยู่ทาง หลัง ทางด้านเหนือของวัดนะ มีประมาณสัก สิบยี่สิบตัวได้มั้งที่สร้างไปดู ผีเปรต ไปจากการทำบาปกรรม คือบางคนก็ เกิดจาก การทำบาปเขาไว้ นะ ฆ่าสัตว์ประพฤติผิดในกาม นะลักของเขาพูดคำเท็จ ดื่มสุราเมรัยเนี่ย ตายเลยไปเกิดเป็นผีเปรต นะ เปรต ท่องนรก กว้างใหญ่ไพศาล นะ นรกในเมือง ผี นะนรกในเมืองมนุษย์ นะ นรกในเมืองมนุษย์ก็คือคุกตารางเราเนี่ยนะ เข้าไปอยู่นั้นก็เหมือนกับ นะต้องโดนทรมานทุกอย่าง นะ โดนขังกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไร มีทุกอย่างทุกระบบในในคุกในตาราง ตอนนี้กำลังมีเหตุการณ์ หลายอย่างในเรือนจำ นะ แต่ว่าพูดให้เพราะหน่อยว่าเรือนจำแต่ว่า พูดภาษาที่ ชาวโลกฟังง่ายคุกตาราง นะ พูดภาษาราชการเรือนจำเพราะว่าอยู่ประจำไปไหนไม่ได้ จำอย่างนั้นแหละ นะ เป็นใหญ่ๆก็ต้องอยู่ บางโทษบางอย่างก็ต้องใช้ ล่ามโซ่ไว้เหมือนกับช้างเลยนะ ช้าง เรือนจำเนี่ยนะ นะกี่หุนกี่หุนนะ แปดหุนนี่ก็โอ้โห เส้นหนึ่งเท่านิ้วโป้ นะ ขนาดยักษ์ขนาดใหญ่เลย นะ ไปไหนก็ต้อง แบก ใส่คอแล้วก็แบกไป นะใส่ตีกรวนไว้นะ อันนี้โทษหนักคนนี้ นะเขาก็ อยู่ได้เพราะว่า คนเราได้ต้องต้องโทษแล้วก็ต้อง รับยอมรับผลกรรมที่ตนได้ทำมา อาจจะเคยฆ่าเขาไว้อาจจะเคย <coughs> นะทำ ผิดอย่างมหันต์นะ บางทีอภัยไม่ได้บางทีติดคุกตลอดชีวิต บางคนก็ ไม่ติดตลอดชีวิตอาจจะโดนประหารชีวิตแต่ก็ เบาลงมานะตลอดชีวิต บางคนติดเจ็ดแปดร้อยปีเนี่ยโอ้เจ้าชีวิตไหนมาติดนะ นะ บางทีตายซะก่อน เขาบอกถ้าตายแล้วอย่าเอากระดูกนะ เอากระดูกใส่ไว้ แล้วก็ อีกคนหนึ่งท่านบอกว่า นะ ไปเกิดในเทพนิกาย มีอายุยืน นะ ไปเกิดเป็นเทวดาแบบนี้ ไปเกิดในชั้นจาตูมชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี นะ แบบนี้ ก็ จะมีอายุยืน แล้วก็ ไปเกิดเป็นเทพนะชั้นสูงสูง ชั้นจาตูม ชั้น ดาวดึงส์ นะชั้นดุสิตชั้นนิมมารดีปริมสวดี นะ เพราะว่าเกิดเป็น เทพชั้นสูงแล้วก็ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะประพฤติพรหมจรรย์ได้ เช่นไปเกิดเป็นชั้นจตุมนี่ก็ไม่สามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้ เพราะว่า ไปเป็นท้าวกุเวนท้าวทศรถท้าววิรุณปักษ์ท้าววิรุณหก แบบนี้ ทำหน้าที่รักษา โรค นะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำหน้าที่รักษา คน นะคนดีก็ส่งเสริม คนไม่ดีก็ ให้โทษนะ จับ จับพวก คนที่ทำไม่ดีก็บันทึกไว้แล้วก็ นำไปลงโทษนะกักขัง ดวงวิญญาณ นะวิญญาณ ไม่สามารถที่จะ กลับมาเกิดได้แบบสุขสบายหลังความตายโลกหลังความตาย นะ บางทีนะท่านบอกว่า เกิดเป็นมนุษย์ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นะ เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ว่า ไม่ได้อยู่ในวงการชาวพุทธนี่นะ ก็ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ คือการถือบวช นะ อาจจะไปเข้า นอกรีดนอกรอยไป นะ ไปเกิดเป็นไม่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเนี่ยนะ แบบศาสนา อื่นๆนี่นะ คริสต์อิสลามแบบนี้ ไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์ได้ เพราะว่าในศาสนาอื่นไม่ได้ สอนเรื่องประพฤติพรหมจรรย์ คือ พรหมจรรย์เนี่ยคือชีวิตเป็น อยู่แบบพรหม คืออยู่ประพฤติ โดดเดี่ยวเดียวดาย นะ ไร้คู่นะ ไร้คู่สู่สม จึงจะประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะ คือมีศีล มีสมาธิมีปัญญาเป็นเครื่องอยู่ นะ เฉพาะศีลประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยศีลแปดเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์นี่แล้ว นะ อภัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ การประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยคือประพฤติชีวิตที่ไร้คู่ นะสันโดษนอนเดี่ยวเดียวดาย นะ ไม่ต้องมา ระทม ชีวิตระทมน้องไม่ต้องการ แบบนี้นะ เพราะว่าถ้าชีวิตคู่นี่ต้องโดนทุกคนแหละ โดนระทม นะ ชีวิตเศร้าหมองนะ เพราะว่า เขาเปรียบเทียบในทางพระไตรปิฎกบอกว่า เหมือนกับเราใส่กำไลไป วงเดียวเนี่ยนะ ใส่ไปในแขนนะ สั่นยังไงมันก็ไม่ดัง นะ ถ้าเป็นสองวงแล้วนะ ใส่เข้าไปดังปิ๊กนะ กิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กนะ พอประพฤติคู่แล้วเพิ่นที่แรกเพิ่นก็ตั้งใจตรงนะเพิ่นนะ ตั้งใจตรงนะ รักเดียวใจเดียว นะ ต่อไปก็ อาจจะมีมีรักใหม่แบบหลวงเตี่ยเทศเมื่อเช้าเนี่ยนะ พระเจ้าเมืองพาราณสี พระเจ้าโกศลเนี่ยนะ อยู่กับมเหสีดีๆเนี่ยนะแต่ว่าไปเจอ นะสาวที่เก็บผัก สาวที่ เก็บผลไม้รากไม้ขายนะ ก็ไปนึกชอบนำมาแต่งเป็นมเหสีอีกนี่นะแบบนี้นะ นะแล้วก็มีการจาบจ้วงว่ากล่าวกันทำให้ต้องเสียอารมณ์ นะบางทีก็พูดล้อเล่นแต่ว่า บางอย่างล้อเล่นเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียก็ได้ นะ เสีย เสียถึงกับต้อง หย่าร้างต้องจากกัน นะ เพราะว่า ตามปกติของผู้หญิงนี่ เพิ่นจะเป็นคนชอบโกรธ เป็นคนขี้อิจฉาขี้โกรธขี้หึง นะธรรมชาติของเพิ่นนะ เป็นเป็นปกติเป็นอาจินอยู่แล้ว เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานี่ก็ไม่สามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้ นะ ไม่มีนักบวชนอกศาสนา ยกเว้นเป็นพวกฤาษีชีไพร นะ ที่เป็น ที่หลวงพ่อไปที่ฮาริตวาเนี่ยนะ หรือฤาษีเกตเนี่ยนะ เขาจะมีฤาษีออกบวชเหมือนกันนะ นะ <coughs> ฤาษีออกบวช แม้แต่พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็เคยเป็นฤาษีมานับชาติไม่ถ้วน นะ แล้วออกประพฤติพรหมจรรย์ ในป่าโดดเดี่ยวเดียวดาย นะ แต่ว่า ไปอยู่ยังไงนะเราถ้าถ้าเราต้องมีครูบาอาจารย์พาอยู่ พาอยู่พากินพาหลับพานอนพาประพฤติปฏิบัติ